ตอนน็อกตอนนั้นไม่ใช่เพียงแต่ว่าเงินที่สร้างมาหมดไปแต่ว่ากลับกลายเป็นหนี้เป็นสิน
โอ้โหเกือบเงินต้นก็อยู่ประมาณ ห้าหกร้อย ล้านบาทรวมดอกเบี้ยก็เกือบพันล้าน
ขออนุญาตค่ะปัจจุบันนี้เรียบร้อยหรือยังคะ
ครับเรียบร้อยก็ตรงที่ว่าเมื่อประมาณ สามสี่ ปีที่แล้วก็ผมถูกฟ้องเป็นบุคคลล้มละลายเดี๋ยวนี้กฎหมายล้มละลายก็คือสามปีนะครับก็พ้นล้มละลายมาเมื่อ
อือฮึ
สามสี่ ปีที่แล้วนะครับก็
นะคะ
ก่อนที่จะล้มละลายก็ทรัพย์สินถูกยึดหมด
อือฮึ
นะฮะแล้วเจ้าหนี้เขาก็ฟ้องเราล้มละลาย
นะคะเท่ากับไปเริ่มใหม่ตั้งแต่ตอนที่ติดลบทีเดียว
ใช่ครับก็พูดง่ายๆผมมีชีวิตเกิดใหม่ทางด้านธุรกิจตอนอายุห้าสิบแปดวันนี้อายุหกสิบสองเริ่มใหม่ตอนห้าสิบแปด
นะคะ นะคะ มาเริ่มสตาร์ทใหม่อีกครั้งหนึ่ง
ห้าสิบแปด
ในตอนนั้นก็มองเป็นธุรกิจที่เกี่ยวกับอาหาร
ใช่จริงๆแซนด์วิชเนี่ยเริ่มเมื่อสิบสี่ปีที่แล้วตอนอายุสี่สิบแปด
อืม ค่ะ อ่าฮะ
แต่มาพ้นล้มละลายตอนอายุห้าสิบแปดนะฮะตอนอายุสี่สิบแปดเนี่ยก็มาขายแซนด์วิชก็ตอนนั้นจุดอยู่ที่ว่าผมไม่ทิ้งลูกน้อง
อือฮึ
ผมผมเลยอยากจะฝากผ่านรายการคุณแนน One Day with CEO ว่าการที่เราเป็นนักธุรกิจจะเรียกว่านายทุนก็ได้เฒ่าแก่ก็ได้นายห้างก็ได้สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเวลายากลำบากอย่าทิ้งลูกน้องเราอย่าทิ้งพนักงานเราเพราะเขาคือคนที่ช่วยเราขึ้นมา
ค่ะ อือฮึ ค่ะ อือฮึ
มันทุกอย่างมีขึ้นมีลงศิริวัฒน์แซนด์วิชได้เกิดเพราะผมไม่ทิ้งลูกน้องคุณแนนคิดดูสิครับผมก็ปุถุชนผมจะไปขายแซนด์วิชชิ้นละยี่สิบห้าบาทสามสิบบาทข้างถนนเปรียบกับสมัยก่อนผมเคยกำไรในตลาดหุ้นวันละสิบกว่าล้าน
โอ้โห
ขายคอนโดห้องละห้าล้านสิบห้าล้านนะครับผมก็ไม่คิดว่าเพราะการที่ขายแซนด์วิชเพื่อเลี้ยงลูกน้องเนี่ยวันนี้ผมจะมีวันนี้ตอนนั้นคิดอยู่อย่างเดียวขายไปก่อนเลี้ยงลูกน้องมาก่อนจ่ายเงินเดือนได้แค่
ค่ะ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะตอนนั้น
อือฮึ
จ่ายไปก่อนจ่ายไปก่อนภรรยาบอกอ้าวทำแซนด์วิชขายเลี้ยงลูกน้องไม่ไม่รู้จะทำอะไรเพราะเรียกประชุมลูกน้องแล้วบอกบริษัทต้องปิดตอนนี้ทำอสังหาริมทรัพย์ขายไม่ได้พนักงานสี่สิบคนก็เรียกประชุมอะครับตอนนี้พอประชุมแล้วพนักงานยี่สิบคนมาเจ้านายช่วยหนูด้วยตอนนั้นคนตกงานเยอะหางานไม่ได้ปีสี่สิบนะครับผมก็ไม่รู้ทำไงภรรยาบอกเอาทำแซนด์วิชขายก็ขายวันแรกขาย
ค่ะ ภรรยาเป็นเป็นคนคิดด้วย
คนคิดให้ขายแซนด์วิชนะมันง่ายไงครับคือไม่ต้องไปเปิดร้านไม่ต้องไปซื้อของมาซื้อขนมปังมา
ค่ะ แปลว่าเขาเข้าใจในในตัวเรามากๆเลย
เขาเข้าใจตอนนั้นเขาเข้าใจแล้วเขาก็รู้ว่าผมลำบากมากเขารู้ว่าผมต่อไปต้องขึ้นศาลอย่างเดียวโดนฟ้องนะฮะอันนี้ผมก็เลยบอกลูกน้องว่าเอาเอางี้ทำแซนด์วิชขายวันแรกคุณแนนยี่สิบเมษายนสองพันห้าร้อยสี่สิบ
อือฮึ ค่ะ
ขายที่โรงพยาบาลกรุงเทพซอยศูนย์วิจัยถนนเพชรบุรีตัดใหม่ยี่สิบชิ้นช่วงนั้นขายชิ้นละยี่สิบห้าบาทคุณนายครับใช้เวลาหกชั่วโมงครึ่งกว่าจะขายหมดได้เงินแค่ห้าร้อยนะ
อือฮึ โอ้โหจากวันหนึ่งทำเงินเป็นสิบล้านบาทอ่ะ
ได้ห้าร้อยนะ โอ้โหผมเคยกำไรวันละสิบกว่าล้านนะในตลาดหุ้น
เหลือห้าร้อยบาท
ขายนะ
แล้วนอกจากนั้นคือจะบอกว่าเป็นคนที่มีหน้ามีตาในสังคมในตอนนั้นมันมันไม่ใช่ที่เรามาเริ่มใหม่
ใช่ ใช่
เรากลับไปเริ่มใหม่ก็คือไม่ไม่มีใครรู้จักเราทำอะไรก็ทำได้เต็มที่
เนี่ย
แนนอ่านบทสัมภาษณ์บอกว่าเจอเพื่อนที่ทำงานเป็นนายธนาคารที่เรียนมาด้วยกัน
นั่นคือสิ่งที่ อืม
แล้วเขาทักตอนนั้นโหความรู้สึกเขาได้ต้องถามจริง
ความรู้สึก ถ้าถามจริงๆก็คือความรู้สึกก็รู้สึกอายด้วยแล้วตอนหลังแย่มากเพราะว่าเพื่อนแทนที่จะเอิ้นอยู่ในรถนะ ก็เห็นเราก็อาจจะลงมาอุดหนุนแซนด์วิชชิ้นสองชิ้นเขาก็
ค่ะ
bye bye เออโชคดีนะแล้วไปทั้งๆที่เป็นเพื่อนกันแล้วก็เคยเป็นรัฐมนตรีนะครับ
ค่ะ
ก็แต่ในที่สุดก็คิดว่าโอเคไม่เป็นไรเราก็เข้าใจนะครับเราเข้าใจ
เพราะอย่างน้อยใครไม่เข้าใจก็ยังมีกำลังใจจากครอบครัว
ครับแน่นอน
ที่เข้าใจ
สำคัญที่สุด
จนถึงวันนี้ค่ะ คุณพ่อทำมาได้ขนาดนี้แล้ว คุณพ่อกำลังจะบอกว่ามีลูกอีกสามคนที่จะสืบทอดกิจการต่อได้
ครับ
แบ่ง part กันยังไงคะ มีลูกสามคน
ตอนนี้ก็ลูกสาวคนโตมาช่วยจบแล้วมาช่วยนะครับลูกชายคนที่สองเพิ่งจบตอนนี้ก็ส่งไปเรียนภาษาจีนที่ปักกิ่ง
อือฮึ
ปีหนึ่งนะครับแล้วคนเล็กก็ยังเรียนอยู่ก็คิดว่าตอนนี้ให้คนโตเข้ามาก็พยายามบอกเขาว่าป้าขึ้นมาจากความยากลำบากขายแซนด์วิชอายุวันเดียวนะฮะแต่ป้าก็ทำมาจนได้เพราะว่าของที่เราขายไม่หมดนะเราจะไม่มาขายอีกและพนักงานกินพนักงานกินจนไม่อยากจะกินเราแช่ตู้เย็นวันรุ่งขึ้นเราไปบริจาค
ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่เราทำมาขายลูกค้าคือสดทุกวันศิริวัฒน์แซนด์วิชได้เกิดเพราะความสดทุกวันความอร่อยนะครับก็บอกว่าลูกรุ่นเธอจะต้องขายอะไรที่มีอายุยืนยาวหน่อย
อือฮึ ค่ะ
นะแต่ที่สำคัญคือวัตถุดิบต้องขึ้นจากดินประเทศไทย
อือฮึ
เธอจะต้องช่วยเกษตรกรแต่เกษตรกรจะต้องผลิตสินค้าที่ดีถามว่าดีมาตรฐานอะไรเราใช้มาตรฐาน โอท็อป สี่ดาวห้าดาว
ค่ะ
อ่าเป็นเป็นไอเป็นฐาน
ค่ะ
อันนี้วันนี้เราเขาก็มีละข้าวกล้องอบกรอบของศิริวัฒน์แซนด์วิชแล้วก็
อือฮึ
ตัวใหม่ล่าสุดก็คือ Brice โดยศิริวัฒน์แซนด์วิชที่ที่มาขายที่ Top Daily นะครับ
นะคะ
ก็บอกเขาอันนี้เนี่ยเป็นข้าวของไทยช่วยเกษตรกรแล้วก็ลูกค้าบริโภคเข้าไปก็ดีต่อสุขภาพเพราะเป็นข้าวกล้องอินทรีย์ไม่ใส่ผงชูรสไม่มีวัตถุกันเสีย
นะคะ
เพราะนั้นเราก็จะผมบอกเขาว่าเธอจะต้องเดินไปทางนี้และนี่เป็นทางที่ถูกที่สุดเพราะเธอขายได้ทุกวันไม่เหมือนสมัยป้าร่ำรวยป้าทำงานห้าวันอีกสองวันหยุดเสาร์อาทิตย์แต่ป้าต้องจ่ายดอกเบี้ยทุกวันทุกวินาทีนะครับ
อือฮึ นะคะ ก็ตอนนี้เน้นให้พี่สวงเข้ามาเป็นคนแรกของการ
ใช่ครับ
ช่วยกันดูแลกิจการไปก่อน
ใช่ครับ
คำถามสุดท้ายปิดเบรกนี้ขออยู่ที่พี่สวงแล้วกันนะคะ พี่สวงคะ มองในแง่มุมแล้วก็แนวโน้มของธุรกิจตอนนี้ของคุณพ่อเนี่ย ที่ตนเองได้เข้ามาร่วมด้วยแล้วเนี่ย เราจะช่วยคุณพ่อพัฒนาธุรกิจนี้ไปในด้านใดอะคะ
อย่างที่คุณพ่อกล่าวไว้อะนะคะว่าคุณพ่อได้สร้างแบรนด์ศิริวัฒน์แซนด์วิชมา สิบสี่ ปีที่ผ่านมาตอนนี้ก็คือที่ผ่านมาเนี่ยจะขายเป็นสินค้าสดคือแซนด์วิชซึ่งมีอายุวันต่อวันก็พยายามจะต่อยอดโดยการสร้างสินค้าที่มีอายุขายสินค้าที่มีอายุนานขึ้นอย่างตัวที่คุณพ่อกล่าวก็คือตัวข้าวกล้องอบกรอบอะค่ะสินค้าตัวนี้จะมีอายุหนึ่งปีด้วยตัวสินค้าเองเนี่ยคือดีอยู่ในตัวของมันเองอยู่แล้วแล้วก็มีแบรนด์ซึ่งคุณพ่อก็สร้างมาสิบสี่ปีอะค่ะ
ค่ะ นะคะ ก็ยินดีมากๆค่ะที่ได้มาคุยนี้ แค่เบรกนี้เบรกเดียวนะคะ ที่มีพี่ทรงมาอยู่ด้วยรู้สึกเขาอบอุ่นแล้ว
คุณแอนครับผมผมเรียนคุณแอนนิดนึงวันนี้รายการคุณแอน
ค่ะ
One Day with CEO นะเป็นรายการแรกนะครับ ที่วรวรรณออกรายการทีวี
เห็นไหมน่ารักมากๆค่ะขอบพระคุณมากนี่กว่าจะเอาเข้ากล้องได้ก็แทบแย่เหมือนกันนะคะเนี่ยแต่ว่าพูดเก่งมากแล้วก็สวยอย่างที่คิดเลย
อ๋อขอบคุณมากครับ
นะคะขอบพระคุณนะคะแต่ว่าเบรกหน้าอาจจะไม่ได้พบหน้าทางจอแล้วค่ะแต่ว่ายังมีช่วยเราอยู่ที่เบื้องหลังอยู่แต่ว่าเบรกหน้าจะมาคุยกันเต็มคุณศิริวัฒน์และเรื่องของทิศทางแล้วก็แนวโน้มรวมถึงการเข้าสู่ตลาด
ครับขอบคุณ ใช่ครับ
เอ็ม เอ ไอที่วางเป้าหมายเอาไว้ด้วยนักลงทุนมือเก่าแบบนี้เขาจะมีการเตรียมความพร้อมยังไงบ้างเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันค่ะ
ใช่ครับ ครับ ถ้าเราบอกความจริงกับลูกเนี่ยลูกคือลูกของเรา
ค่ะ
ในเมื่อเรารักเขาเขาก็ต้องรักเรา
อือฮึ
ในเมื่อเขารู้ว่าเราลำบากผมเชื่อว่าลูกทุกคนก็ต้องเห็นใจพ่อแม่